สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง สมบัติถ้ำอาถรรพ์ ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ หลายยุคหลายสมัยมาแล้วที่การตามหาขุมสมบัติซึ่งถูกซ่อนเอาไว้ตามสถานที่ต่างๆนั้นเป็นที่นิยมกันเป็นอย่างมากเพราะมีความเชื่อว่าคนสมัยก่อนเมื่อบ้านเมืองเกิดเพศภัยก็จะนำข้าวของมีค่าไปฝังหรือซ่อนเอาไว้ที่ไหนสักแห่งเพื่อให้รอดพ้นจากการถูกปล้นสะดมหรือสูญหาย ลุงก้อนกับลุงชมก็เป็นหนึ่งในคนจำพวกที่ทำมาหากินโดยวิธีนี้ ด้วยเพราะมีวิชาอาคมติดตัวทำให้ทั้งคู่ไม่ได้ขลาดกลัวต่ออาถรรพ์ โดยลุงก้อนกับลุงชมจะหาของมีค่าด้วยวิธีการนั่งทางในและใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนไปทั่ว ได้มาก็ขายไปย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆเพราะของพวกนี้จำเป็นต้องอยู่ในรัศมีที่สมาธิอย่างรู้ด้วยถึงจะสามารถจับยานได้ เนื่องจากของทุกอย่างในอดีตกาลนั้นย่อมมีผู้ดูแลอารักขาปกปิดซ่อนเร้นเป็นอย่างดีแต่ก็ไม่พ้นโจรอาคมทั้งสองไปได้ ข้าว่าครั้งนี้เราจะเสียงเลยไอ้ชม ปู่โสมตนนั้นบารมีแรงนัก เราคงรับมือไม่ไหว
ผูกได้ก็ต้องแก้ได้สิวะ สมบัติที่กรุในถ้ำนั้นมีมากมายมหาศาล เอาไปขายกินชาตินี้ยันชาติหน้าก็ไม่มีวันหมด
ลุงชมยืนยันเสียงแข็งเมื่อทั้งคู่ได้นั่งสมาธิญาณแล้วมองเห็นกรุสมบัติแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในถ้ำไม่ไกลจากหมู่บ้านที่พวกแกมาพักอยู่ตอนนี้ ข้านั่งทางในก็มองเห็นยักษ์รูปกายเป็นสีทองถึงสองตนปู่โสมที่มีอายุเป็นพันๆปีตะบักแกกล้านั่นอีก ขนาดแทรกดวงจิตเข้ามาในสมาธิ ยังถีบข้าจนหงายหลังเชียว ลุงก้อนเล่าให้เพื่อนเกลอฟังซึ่งอันที่จริงแล้วลุงชมเองก็พบเจอเหตุการณ์เช่นนั้นเหมือนกัน แต่ด้วยความโลภเมื่อได้เห็นสมบัติที่มากมายอย่างที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ทำให้แกไม่นึกขยาดต่อสิ่งที่ต้องเผชิญ
ที่ผ่านมาเราก็เจอแต่ของในหีบไหเล็กๆน้อยๆพระเครื่องบ้างแต่ก็ไม่เคยเห็นกลุไหนจะมีสมบัติมากมายก่ายกองเท่าภูเขาขนาดนี้เลยข้าว่ามันต้องเป็นของเจ้าคนนายคนสมัยโบราณแน่ๆยังไงก็ต้องเสี่ยงละว่างานนี้ต่อไปเราจะได้มีเงินเป็นกอบเป็นกำหาที่เหมาะๆสักแห่งตั้งหลักปักฐานไม่ต้องร่อนเร่กันอีกแล้วหรือเองว่าไม่ดี
แล้วถ้าสู้พวกนั้นไม่ได้เขาเอาถึงตายจะทำยังไง
ข้าก็บอกแล้วไง ว่าทุกอย่างมันต้องมีทางแก้ เห็นทีคราวนี้เราคงต้องใช้เลือดหมาดำล้างอาถรรพ์แล้วล่ะ
คนที่เล่นอาคมคุณไสยต่างก็รู้กันว่าสิ่งที่จะล้างอาคมทั้งหลายแหล่นั้นมีอยู่สองอย่างคือเลือดหมาดำและประจำเดือนของผู้หญิง แต่สำหรับสองเฒ่าแล้วการหาเลือดหมาดำนั้นดูจะง่ายกว่า หมาดำที่มีสีดำทั้งตัว ยกเว้นตรงปลายหางตรงเป็นหางดอกเล็บดำลิ้นดำมันหาง่ายๆกันซะที่ไหนวะ ไหนจะต้องเอามาทำพิธีคืนวันพระอีกสามคืนผสมผงว่านอาถรรพ์อีกร้อยแปดอย่าง มันจะยุ่งยากไปไหมวะ
แต่มันก็คุ้มไม่ใช่เหรอไอ้ก้อน
ทั้งสองต่างปรึกษาหารือกันถึงวิธีหาหมาดำที่มีลักษณะตรงตามตำรา ในที่สุดก็ได้ตัวมาโดยการประกาศหาหากใครมีและนำมาขายจะสมนาคุณด้วยทองคำแท่งอย่างงาม จากนั้นก็ทำพิธีปลุกเสกตามขั้นตอน เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วลุงก้อนกับลุงชมก็ดูฤกษ์ยามในวันที่จะขึ้นไปบนเขาหลังหมู่บ้านซึ่งมีถ้ำกรุสมบัติอยู่ ทั้งที่ชาวบ้านก็รู้จักถ้ำแห่งนี้กันทุกคนแต่ไม่มีใครเคยรู้เลยว่าข้างในมีอำนาจบางอย่างซ่อนเร้นแก้วแหวนเงินทองเอาไว้จำนวนมหาศาล ลุงชมกับลุงก้อนเดินเข้าโถงถ้ำแล้วใช้เลือดหมาดำที่ผ่านพิธีมารัดไว้ที่ม่านอาคมซึ่งใช้กำบังไม่ให้ใครเห็นว่ามีของมีค่าอยู่ในนั้น
เจ้าทั้งสองบังอาจนัก กล้าดียังไง คิดจะขโมยสมบัติของแผ่นดิน
เมื่อม่านอาคมถูกทำลายลงปรากฏยักษ์ร่างสูงใหญ่มีกายเป็นสีทองสองตนยืนขวางอยู่ ด้านหลังของยักษ์นั้นมีกองเงินกองทองและสมบัติมีค่ามากมายกองสูงเป็นภูเขา
พวกข้าก็เป็นคนของแผ่นดิน ดังนั้นสมบัติเหล่านี้ข้าก็ย่อมมีสิทธิ์ไม่ใช่หรือ
คนชั่วต่ำทรามอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องของเหล่านี้
ท่านจะหวงอะไรนักหนาเอาแต่เฝ้าเอาไปใช้ก็ไม่ได้อยู่มาตั้งร้อยกี่พันปีไม่ยอมไปผุดไปเกิดของตัวเองก็ไม่ใช่
เจอนี่หน่อยเป็นไงล่ะท่าน
ว่าแล้วลุงชมก็นำเลือดหมาดำสาดใส่ร่างยักษ์ทั้งสองแต่ไม่มีผลใดๆกับพวกเขาเลย สองเฒ่าผู้เรืองอาคมจึงหยิบทรายขึ้นมาจากพื้นแล้วท่องคาถา จากนั้นก็ขว้างใส่ผู้พิทักษ์สมบัติอีกครั้ง คราวนี้ยักษ์ทั้งสองโอดครวญด้วยความเจ็บปวด ไม่ใช่เพราะโดนทรายเสกแต่เพราะทรายเข้าตา
ไอ้พวกคนชั่ว ข้าเจ็บตาไปหมดแล้ว
ขณะที่ยักษ์สองตนกำลังเผลอกับอาการระคายเคืองดวงตา ลุงก้อนกับลุงชมก็รีบปรีเข้าไปหากองสมบัติแล้วรีบโกยเข้ากระเป๋าที่เตรียมมาอย่างตาลีตาเหลือกกับกองเครื่องประดับเพชรนิลจินดาอันมากมาย
เจ้าทั้งสองหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ลุงก้อนและลุงชมชะงักเมื่อหันไปเห็นชายชราผู้หนึ่งถือไม้เท้าค่อยๆเดินเข้ามาหาพวกเขา รอบกายมีแสงเรืองรองบ่งบอกถึงบารมีอันแก่กล้า ปู่โสม นี่ท่านคือปู่โสมใช่หรือไม่ ลุงก้อนกล่าวแล้วชะงักไปทั้งสองต่างก็ลุกขึ้นจากกองสมบัติเหล่านั้นแล้วก้าวถอยจนชนกับยักษ์ทั้งสองที่บัดนี้ปกติดีแล้ว
ของพวกนี้ไม่ใช่ของเจ้า พวกข้ามีหน้าที่รักษาดูแลจนกว่าผู้มีบุญบารมีจะคู่ควรจะหาเจอ พวกโจรกระจอกเข้ามาโลภโมโทสันซ้ำยังไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปกรรมที่ลักกินขโมยกินของผู้อื่นที่ไม่ใช่ของตน ท่านก็อยู่มาเป็นร้อยปีพันปีข้ายังไม่เห็นใครจะมีบุญเห็นสมบัติพวกนี้เลยนอกจากข้าสองคนแสดงว่าพวกเราก็มีบุญเหมือนกันถูกไหม ข้ารู้ว่าท่านฆ่าใครไม่ได้หรอกเพราะมันจะเป็นบาปทำให้บารมีของท่านเสื่อมถอยตบะที่แกล่กล้าของกระพันจะดับสูญไม่อาจทำหน้าที่ได้ต่อไปดังนั้นจงมอบของมีค่าพวกนี้ให้แก่เราซะดีๆเถอะเพราะไหนๆเราก็มาถึงที่แล้ว
สามหาวเจ้ากล้ากล่าวเช่นนั้นกับท่านได้อย่างไร ท่านผู้เฒ่าทำอะไรพวกเจ้าไม่ได้ก็จริงแต่เราทั้งสองจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ คิดเหรอว่าตลอดพันพันปีมานี้จะมีแต่พวกเจ้าที่เข้ามาได้
ว่าแล้วยักษ์ทั้งสองก็จับตะก้อนกับตาชมขึ้นมาบีบแน่นจนทั้งคู่ร้องลั่นทั้งเจ็บทั้งกลัวเพราะคราวนี้คงไม่มีหนทางรอดแน่แล้ว
สิงคำสิงหนปล่อยพวกมันซะอย่าก่อกรรมทำเข็นให้เป็นบาปติดตัวอีกเลย
ท่านผู้เฒ่า
ผู้พิทักษ์หันมองปู่โสมด้วยความไม่เข้าใจ ในเมื่อตลอดหลายพันปีที่ผ่านมาพวกเขานี่แหละที่เป็นผู้คอยเก็บกวาดพวกโลภโมโทสันนับสืบมาเนิ่นนานแล้วก็ไม่มีใครเคยรอดออกไปทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่สักคน
ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าทั้งสองคิดใคร่ครวญให้ดีว่าจะออกไปจากที่นี่ตัวเปล่าแล้วลืมเรื่องทุกอย่างเสียหรืออยากจะเอาสมบัติไปก็ได้ แต่พวกเจ้าจะต้องยอมรับชะตากรรมที่เกิดขึ้นในอนาคตให้ได้
เราขอเลือกอย่างที่สองท่านปู่โสม ข้าสัญญาว่าข้าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร และจะเอาของมีค่าไปเพียงเล็กน้อยแค่พอตั้งตัวได้เท่านั้น ท่านจะยอมหรือไม่
ใช่ใช่ครับท่านเราจะไม่ละโมบอีกแล้วขอเอากลับไปแค่เล็กๆน้อยๆแล้วต่อไปนี้เราสัญญาว่าจะไม่หากินด้วยวิธีนี้อีกเลย
ด้วยความกลัวลุงก่อนกับลุงชมต่างก็รับปากต่างๆนานาด้วยน้ำเสียงละล่ำละลัก เมื่อเห็นว่าปู่โสมให้โอกาสพวกเขาแล้วแถมยังอนุญาตให้นำของมีค่าออกไปได้ด้วย
ข้าให้โอกาสพวกเจ้าแล้วจะเลือกอย่างไรก็สุดแล้วแต่พวกเจ้าเถอะ
ยักษ์ทั้งสองจึงปล่อยพวกเขาลงพื้น ลุงก่อนและลุงชมรีบวิ่งไปหยิบถุงย่ามแล้วกอบโกยของมีค่าด้วยความละโมบจนเต็มล้นย่าม จากนั้นก็รีบวิ่งออกไป
ไอ้พวกมนุษย์กิเลสหนาเห็นแก้วแหวนเงินทองมีค่ายิ่งกว่าชีวิตตัวเอง
ไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยมนุษย์พวกนี้ก็นับวันจะเพิ่มพูนทวีมากขึ้น แต่ในเมื่อพวกมันเลือกแล้วข้าจะทำอะไรได้
จากนั้นเสียงหัวเราะก็ดังก้องไปทั่วทั้งโถงถ้ำ ลุงก่อนกับลุงชมวิ่งออกมาจากส่วนลึกของถ้ำด้วยความทุลักทุเล แต่เมื่อมาถึงตรงทางเข้าพวกเขากลับถูกม่านอาคมกันเอาไว้ไม่สามารถออกไปได้ ไม่ว่าจะใช้มนต์คาถาบทไหนก็ยังไร้ผลอยู่ดี มันเกิดอะไรขึ้นวะไอ้ชม ลุงก่อนเอ่ยถามลุงชมที่กำลังตาเหลือกลานเหมือนได้เห็นบางอย่างที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต
ไอ้ก้อนมึงดูนั่นนั่นมัน
ลุงชมชี้ไปที่ร่างสองร่างซึ่งนอนไม่ได้สติอยู่ไกลกับโขดหินใหญ่ในถ้ำ พอลุงก้อนมองตามก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าสองร่างนั้นเป็นตนกับลุงชมนั่นเอง พวกเขารีบจับเนื้อตัวตนเองแล้วสำรวจก็ได้รู้ว่าบัดนี้ตนได้กลายเป็นวิญญาณไปแล้ว ยามที่ใส่ของมีค่าร่วงหล่นจากมือและมันไม่ใช่เพชรนิลจินดาอีกต่อไป กลายเป็นเพียงก้อนหินก้อนกรวดเท่านั้น เอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้น เราตายไปแล้วงั้นหรือ ขณะนั้นก็ปรากฏร่างของยักษ์สิงหนกับสิงคำขึ้นต่อหน้าพวกเขาพร้อมกับเสียงหัวเราะ
เข้าใจถูกต้องพวกเจ้าน่ะตายไปแล้วมีเพียงวิญญาณเท่านั้นแหละที่จะเข้ามาในเขตอาคมนี้ได้ ท่านผู้เฒ่าก็ให้โอกาสพวกเจ้า ถ้าพวกเจ้าเลือกออกไปตัวเปล่าไม่โลภมากวิญญาณก็จะออกไปด้วยแต่ในเมื่อพวกเจ้าเลือกที่จะเอาสมบัติก็ต้องยอมรับชะตากรรมอย่างที่ท่านผู้เฒ่าได้กล่าวเอาไว้
ไม่นะไม่จริงข้ายอมแล้วข้าไม่อยากได้อะไรแล้วปล่อยพวกข้าไปเถอะนะ
ทั้งลุงก่อนลุงชมต่างร้องไห้คร่ำครวญเมื่อรู้ว่าตัวเองได้ทำผิดพลาดมหันต์
มันสายไปแล้วไอ้พวกมนุษย์ใจหยาบช้า ต่อไปนี้เจ้าก็เป็นผีเฝ้าถ้ำแห่งนี้ตลอดไป อย่าได้ผุดได้เกิดอีกเลย
ว่าแล้วยักษ์ทั้งสองก็หัวเราะดังลั่นสะเทือนไปทั้งป่า แล้วก็หายตัวไป ปล่อยให้ผีตะกอนและผีตาชมคร่ำครวญหวนสำนึกในความผิดที่ไม่มีวันแก้ไขได้ แล้วพวกเขาก็ได้เห็นดวงวิญญาณอื่นๆอีกมากมายที่ค่อยๆปรากฏตัวและเข้ามารุมล้อม คาดว่าคงเป็นพวกที่เคยคิดขโมยสมบัติเช่นกัน บางคนแต่งตัวชุดโบราณทำให้รู้ว่าผีเหล่านั้นอยู่มานานอักโข เพราะไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ออกไปจากที่นี่ก็ทำไม่ได้ บรรดาผีทั้งหลายต่างก็หัวเราะเหมือนเป็นการต้อนรับน้องใหม่เสียงดังกระหึ่มไปทั่วทั้งโถงถ้ำท่ามกลางเสียงร้องไห้โอดโอยของลุงก่อนและลุงชม ที่จะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้ตลอดกาลดังเช่นพวกเขา และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง สมบัติถ้ำอาถรรพ์ แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ